สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ วันนี้มาอัปเดต market กันนะครับ crypto แดงเชียวนะครับ
ครับผม crypto แดงอืม
อืม ดูหุ้นดีกว่า หุ้นเขียวเนาะ
อ่ะดูหุ้นครับผม
มา งั้นเรามาที่ มังกี้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม มา มาที่มังกี้ อ่าพอร์ตเจ็ดนะครับผม SET ร้อยเนี่ยตลาดยังเป็นตลาดเปิดอยู่นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีซื้อขายเปลี่ยนตัวอยู่บ้าง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยยังเขียวอยู่นะครับผมตลาดเปิดอยู่ ก็โอเคก็ยังอยู่ อืม มีตัวที่เปลี่ยนไปนะคุณตั้งก็จะมีอ่า น่าจะเป็น True ที่ออกนะ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมเนี่ยเป็น True ที่ออกไป
แหมคุณไหม
อ่า True เนี่ยมีลูกศร
ดีนะ ออกตอนเย็นนะ ถ้าออกตอนเช้าอะไรแย่เลยเนี่ย
<laughs> ครับผมก็มี อี เอ ที่เข้ามาใหม่
อ๋อครับ
นะเข้าเข้าเพราะว่าตลาดเปิดแล้วก็มีตัวมีตัวแทนเข้ามาเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้
อืม
ส่วน พอสาม SET สองร้อยก็อยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย นะครับผม ก็จะเป็นตัวเดิม อืม ก็ย่ำๆอยู่ที่ทุนบางตัวก็ยังขาดทุนมีได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ในส่วนของนี้ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ เอ่อสตรีมมิ่ง ครับผมสตรีมมิ่ง มา เป็นสตรีมมิ่งนะครับผมครับผมอ่าพอร์ตเจ็ดนะครับ
มาแล้วครับ
พอร์ตเจ็ด เนี่ยพอร์ตเจ็ดเมื่อวาน ก็มีอ่า ตัว True ที่เข้ามา ไอ้ True ที่ออกไปนะครับผม นะมี True ออกไป แล้วก็มี อี เอ เข้ามาอีกตัวหนึ่งครับผม ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรทั้งพอร์ตก็ยังบวกอยู่นิดนิดหน่อยครับผม เป็นลักษณะนี้ของพอร์ตเจ็ด นะครับผม ตัวพอร์ตสามอ่าพามาดูพอร์ตสามอยู่เหมือนเดิม สิบตัวเท่าเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ ลบอยู่นี้ทั้งพอร์ตก็ประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะไรอย่างนี้ครับผม อืม พอร์ตสามก็ไม่มีอะไรมากก็เอามาดู transaction ที่เกิดขึ้น ว่าเราว่าเราซื้อขายกันไปจริงๆเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาพอร์ตเจ็ดอย่างที่บอกครับผมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ครับ ก็ นี่เข้า อี เอ ซื้อ อี เอ เข้ามานะครับ แล้วก็ขายในส่วนของ True ออกไป อ่า อ่า True ไปได้กำไรอยู่ครับตัวนี้ อ่า พอสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้ครับผม พอสามก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร อ่า โอเค งั้นมาดู เค ที ดูครับ
ได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เรียบร้อย
เค ที นะครับ
อ่า
เค ที ยังคงเป็นตลาดเปิดนะครับ ตลาดอยู่ด้านบนนี้นะครับ
ครับ
Market เปิดนะครับ หุ้นของ เค ที SET ร้อย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกตัวยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ตามนี้เลยนะครับ โอ้ จี พี เอส ซี นี่ไม่ออกนะครับเนี่ย ยังอยู่ ไอ วี แอล สิริยังอยู่นะครับ เค ที SET สองร้อยมีซื้อเพิ่มนะครับ
อืม
ตลาดเปิดเรามีซื้อเพิ่มนะครับ โอ้ ดิฟนี่อยู่นานเลยคุณใหม่
โอ้อยู่นานผมก็ยังอยู่นาน
ตั้งแต่ตั้งแต่จูนปีที่แล้วนะครับ
<laughs>
ก็ไม่ได้ว่าได้เยอะนะ แต่อยู่นาน
<laughs>
<laughs> ธนบุรีครับ True แหมมีเหมือนกัน มีเหมือนกันยังไม่ออกนะครับ
มีเหมือนกันอ่าแต่ทูยังไม่ออกครับ
เอพี ทีเค
อืม
เอ็น นะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็คือเป็นสบายนะครับ
สบายอ่า
จะจะดอยไหมเนี่ยคุณไหม
อืม อืมยังครับ
ยังไม่รู้นะ
<laughs>
แบมนะครับ แบมนี้ก็อยู่ในโซนที่ไม่สูงนักนะครับ บี ซี พี นะครับ หุ้นกลุ่มน้ำมันมากันอย่างนี้นะครับ
อ่า
อืม สามตัวนะครับ
วันนี้มาใหม่
ครับ เราซื้อเข้ามาสามตัวนะครับ
อืม
ผมพามาดู transaction นะครับ มา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อ่า
เค ที พอร์ต เจ็ด SET ร้อย มีซื้อ อ่า มี dividend ของ Advance นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อครับ ปันผลเข้ามานะครับ
อ่า
พอร์ต สาม SET สองร้อย นะครับ มี สาม รายการนะครับ Buy แบมบีซีพี
ครับผม
แล้วก็สบายนะครับ พอร์ต สาม ยังอยู่ตัวนึงประมาณแสนบาทอยู่นะครับ
อืม
อ่า
ครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ Streaming นะครับ พอร์ต SET ร้อย พอร์ต เจ็ด SET ร้อย ก็ตามนี้เลยนะครับ มี Advance มี เอ็กซ์ดีตัวหนึ่ง
ครับ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ พอร์ต สาม SET สองร้อย มีซื้อ สาม ตัวนะครับ เมื่อตอน สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที สิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ เราส่งสัญญาณไปแชร์ให้เพื่อนๆดูเป็นพอร์ตสาธิตนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ
ครับผม
เราก็ทำให้ดูว่าถ้าซื้อขายตาม system เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงท่านเองนะครับ
อืม
ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อืม มา ตอนนี้เรามาดู
มา
crypto นะครับ
ครับผมมาเป็นไง
อืม
crypto คุณตั้ง
สามสิบ ริบบอนนี่เป็นชาร์ต
แดงแล้วใช่ไหม
<laughs> ในภาพรวมนะครับ crypto นะครับ ดูไปก็ไม่มีเขียวเลยคุณไหม
แดงมาตั้งแต่เมื่อวานนะคุณตั้งนะ
ครับ อืม
อ่า
ออกสิครับ
จะแดง
เออ
ใช่
อืม รอบนี้ก็ยัง
อืมโอ้ยก็ยังมีตัวแข็งแข็งอยู่นะนี่ยังไม่ออกนะ
เอ็กซ์อาร์พีนะครับอืม
เอ็กซ์ อาร์ พี ใช่
แล้วก็มีถ้าจะนิดนึงก็จะมีกาล่านะครับ
อืม อืม
กาล่า เล่นไหมคุณไหม
โอ้โหไม่นะครับพี่ใหญ่ออกก็ออกตามเลยครับ
อืม ครับ ภาพของ Bitcoin เป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ ครับผม
ก็ยังตอนนั้นที่ break trend line ขึ้นมาก็ยังอยู่ประมาณราคานั้นแหละครับ Bitcoin เนี่ยถ้าเข้าเขียวสลิปนะครับ
อ่าฮะ
ต้นทุนจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ออกไปในราคา สี่หมื่น ประมาณถ้วนๆนะครับ
ออกเมื่อวาน
ประมาณถ้วนๆครับ
อ่าฮะ
ขาดทุนเล็กน้อยนะครับ
อืมครับ
Ethereum เข้าที่ สามพัน นะครับ
อ่า
ออก สองพันแปดร้อย นะครับ ขาดทุนนะครับ
อ่า
ขาดทุนนะครับ
ครับอืม
เมื่อกี้อะไร เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ถ้า เอ็กซ์ อาร์ พี นี่ยังยังมีกำไรอยู่ เอ็กซ์ อาร์ พี เข้าจะเข้าราคา ราคานี้นะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ดหกแปด ตรงนี้นะครับ อืม เข้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นป่ะนะ เข้าได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า เขียว เขียวบาร์นี้ เข้า open bar นี้นะครับ ตอนนี้มีกำไรอยู่
อ่า
นะครับ อืม
ยังอยู่นะตอนนี้ยังอยู่
ครับครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ผมพาดูอยู่ตัวหนึ่งคือ เอ่อ ชิบะก็แดงไปแล้วมั้ง อืม ครับ
แต่ก็
ผมพาดูตัว เอ๊ะ ไม่มีอ่ะเนี่ย Avalanche อ่ะ นี่มา
มีแบบนี้
นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ Avalanche ยังอยู่ อืม
อ่า
ก็ประมาณทุนนั่นแหละครับ แต่ยังอยู่นะครับ อืม พาดูเฉยๆไม่มีอะไร
อืมก็ตอนนี้มันออกแล้วนะคุณตั้งเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ต้องออกนะเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่นะครับ มีดีอยู่ตัวเดียวครับคุณไหม
อืม
ทอง แม่คุณไหมยิ้มอีกแล้วครับเนี่ยแม่โอเคเลย
อ่า ดูดิทองทองแน่นอนเลยดูนะคุณตั้ง
<laughs> จะมีแต่พันเก้าไปแล้วเนาะ อืม
ใช่
<laughs>
ตอน ตอนมัน ตอนมันขึ้นแบบจริงจัง เราไม่มี
นั่นน่ะสิครับ ทำไมอย่างนั้นล่ะครับเนี่ย เอ้ย เหนื่อยใจครับ ไม่มีเรานะครับ
เออ
ไม่มีเรา เหรียญบิตคับก็แดงนะครับ
โอ้ครับแดงนะครับ อ่า
ค่อยๆไหลแดงก็แดงมาตั้งนานแล้วแหละ
โอ้โห
แดงมาตั้งแต่ สามร้อย
ครับไม่ฟื้นเลยนะคุณตั้ง
เจ็ดสิบ นะครับเนี่ย คุณหมาย
ใช่
ต้องออกตั้งแต่เจ็ดสิบแล้วนะ ตอนนี้มัน สามร้อยสาม สามร้อยสี่ ไม่ใช่น้อยนะ
เออ
อืม ไม่น้อยนะ เห็นอย่างเงี้ยครับ
ใช่โอ้
คุณหมายยังกอดอยู่ปะครับ
ไม่มีแล้วครับ ครับนี่ไม่มีแล้วครับเลย
อืม โอเคเลยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเขียวแล้วค่อยเข้าใหม่เนาะ
รอดครับ
เออ
ต้องรอดูเลยใช่
อืมอืม มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เอส แอนด์ พี
นี่
ขอฉายเป็น weekly นะครับ
นั่นแหละ
นั่นแหละ ช็อตไหมครับ
เป็นไปตามนั้นจริงๆ short ดิครับบอกแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วให้ short ให้หมดตัว
<laughs> มา นะครับ สวยงามมากนะ
นะ เหมือนกันอืม
เออใครจะขึ้นดอกเบี้ยก็ขึ้นไปแล้ว
แต่
short เรียบร้อยนะคุณหมายนะ
ครับอืมมีเท่าไหร่โอ้โหนะ
อืม
เอส พี นี่มันกราฟกลับด้านกับ บี ที ซี นะ
อืม ครับ อ่า
อืม
นะ ก็มีขึ้นก็มีลงนะครับ อืม แล้วนี่เขาก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับเนี่ย
ใช่
ก็ลงบ้างเหอะ เนาะ อืม
โอ้โหลากลงน่ากลัวเหมือนกันนะพวกนี้นะ
ถ้าเราช็อตไว้มันจะไม่น่ากลัวครับคุณใหม่
นะอันนั้นถือว่าถูก
อืม
อืมแต่เราไม่ short เราเราเราถืออยู่อะคนที่ถืออยู่นะคุณตั้ง
<laughs>
ต้องถามคุณตั้งเป็นไงครับ
หนาวครับ <laughs> แม่หนาวจริงๆ มา
อืม
เออ เราโชว์ คิว อาร์ ดีกว่า คิว อาร์
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ไลน์แอดของ AISignal นะครับ เรามี Signal ของ Monkey กับ เค ที ให้ทุกวันนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
ครับผม
นะครับ Monkey ก็เคลื่อนไหวทุกวันทำการ
ครับ ครับ
เคที จะเฉพาะวันสุดท้ายของวันทำการของ ของสัปดาห์นะครับ อืม
ครับ
วันจันทร์อังคารพุธอะไรนี้ก็จะเป็น
อืม
no signal ไปนะครับ
อ่าฮะใช่ใช่
ทั้งสองพอร์ตก็เป็น เป็นพอร์ตสาธิตนะครับ
ครับผม
อืม
เออเราสาธิตมาก็เป็นปีนะเกือบปีกว่าเลยนะคุณตั้งนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ครับผม
ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเหมือนกันว่า ดูดูเทรดไม่เยอะนะครับ ไม่ได้เทรดเยอะอะไรมากมายครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นเป็น system ที่เป็น daily กับเป็น weekly ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าง daily ก็วันละครั้งครั้งเดียว
ครับผม
วันหนึ่งก็ไม่ได้เฝ้าจออะไรก็ตัดสินใจครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็น
ครับ
เค ที ก็คือสัปดาห์หนึ่งก็ตัดสินใจครั้งเดียวนะครับ
ครับอืม
ไม่ไม่ได้เทรดทั้งวันนะครับ
ได้
โอเค
ครับผม
งั้นวันนี้เราอัปเดตกันแค่นี้นะครับ
ครับผมได้ครับ
โอเคครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับครับสวัสดีครับ